ໂອ້ ຄົນມາທຳບຸນຫຼາຍມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດວັນເຂົ້າພັນສາເນາະ ຄົນຫຼາກຫຼາຍ. ປົກກະຕິເຮົາຈະມາວັນທຳມະດາເນາະ ແຕ່ກ່ອນມາວັນທຳມະດາກະຊິ ຄົນກະຊິບໍ່ຫຼາຍປານນີ້ເນາະ. ມື້ນີ້ ໂອ້ໂຫ ຄົນເຕັມລານວັດເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ສະບາຍດີທຸກຄົນເດີ.
จอดขายไม่ได้ก็ยังไม่ไป เฮ้ย ขายไม่ได้เว้ย
ແລ້ວ ໂອ້ ມີສົ້ມຕຳ ມີຕຳກ້ວຍພ້ອມ ຂອງຂາຍຫຼາກຫຼາຍເຕີບຢູ່ໄດ໋ໃນງານ ງານເຂົ້າພັນສາເດີທຸກຄົນເດີ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແຟນເພຈລຸງຄຳປອງປາກຫົວຈານ ແລ້ວກະຊ່ອງທາງນີ້ກະ ໂອ້ ມີເພງພ້ອມເນາະ ເພງຮິບຮອບກໍຕິດຕິເນາະ.
อะไรจ๊ะ
ມຸມນີ້ຈະມີແຕ່ໝ່ອງຂາຍກັບເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ຂອງຢູ່ຂອງກິນ ຂອງກິນເยอะแยะเลย ຜົນລະໝາກລາກໄມ້ ໝູປີ້ງ ໂອ້ ຂອງຫວານ. ມຸມນີ້ກໍຊິເປັນຍຳ 12 ໂອ້ ຫຼາຍຜູ້ກໍຫາກະລົງກໍມີ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າມື້ແລງນີ້ມີງານເດ້ນີ້. ໂອ້ ແມງຂວາກກໍມີ.
เรียนหนังสือห้องเดียวกัน ครูสอนคนเดียวกัน ตำราเล่มเดียวกัน จึงมีความรู้แตกต่างกัน เพราะว่าความขยันมันต่างกันโยม ความขยันต่างกัน วิริยะ กำลังเนี่ย อย่างที่สองคือวิริยะ ต่อไปกำลังของสติโยม สตินั้นต่างกันครับ มีสติมาก มีสติน้อยเนี่ย อยู่ที่การฝึกฝน อยู่ที่การฝึกฝนของคนโยม พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า คำว่าสตินั้นก็เป็นกำลังอีกอย่างหนึ่งของแต่ละคน จึงทำให้คนนั้นแตกต่างกันโยม สมาธิก็เป็นอีกอย่างหนึ่งโยม การว่าสมาธิเนี่ยก็เป็นการฝึกฝนฝึกปรือ บางคนมีสมาธิน้อย บางคนมีสมาธิมาก ก็อยู่ที่การฝึกปรือโยม เราต้องฝึก พุทธเจ้าจึงบอกวิธีการฝึกสมาธิได้ง่ายที่สุดคือ เอาจิตมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก
ປາມປະດັບ
ให้รู้เวลาเรามีปัญหาหนักๆ นะโยมเนาะ ปัญหาหนักๆ ปัญหาน้อยๆ ให้ฝึกสมาธิ ทุกวันนี้คนรุ่นใหม่ก็เข้าหาสมาธิมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์โค้ชหรือการทำธุรกิจหรืออะไรก็ตาม ก็บอกว่าให้หัดนั่งสมาธิโยม หัดนั่งสมาธิ ชีวิตจะดีขึ้น หนึ่ง ตื่นเช้ามาออกกำลังกาย ยืดเส้นโยม ยืดเส้น ยืดเส้น ให้มีเส้นที่ยืดดี จะไม่ปวดหลังปวดเอวเนี่ย จะยืด เสร็จปุ๊บก็อาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อย ก่อนจะกินข้าวกินอะไรก็ทำสมาธิอย่างน้อยๆ สัก 5 นาที 10 นาทีโยม ทำสมาธิ 5 นาที 10 นาที อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องศาสนาเลยนะ แต่ว่าเรื่องการทำให้ชีวิตปกติดีขึ้น สาธุ สาธุ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าสมาธิก็เป็นอย่างหนึ่งของกำลังโยม กำลังของคนนั้นแตกต่างกัน เข้าข้างในได้เลยจ้ะ ถ้าจะถวาย ถวายเทียนข้างในได้เลย วันนี้ก็เป็นวันสำคัญที่เราได้มาถวายเทียนโยม สุดท้ายก็เรื่องของปัญญาโยม กำลังข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายข้อสำคัญที่สุดคือปัญญา กำลังของปัญญานั้นแตกต่างกันโยม กำลังของปัญญาแตกต่างกัน แตกต่างขนาดไหน แตกต่างขนาดว่าเจ้าชายสิทธัตถะคนก็ปกติธรรมดาเหมือนเราโยม เหมือนเรา เมื่อวันเพ็ญเดือน 6 วิสาขบูชา พระองค์มีปัญญาอันสูงสุดก็คือบรรลุพระอรหันต์สัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า จากเจ้าชายสิทธัตถะกลายเป็นพระพุทธเจ้าในบัดดลโยม ด้วยกำลังของปัญญา เห็นไหมโยม เราท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ชีวิตคนเราจะเปลี่ยนไปทางใดก็ตาม ก็ด้วยปัญญาของคนนั้นๆ จะแก้ไขปัญหาในชีวิตได้มากน้อยก็ด้วยกำลังของปัญญาโยม จะมีรถเป็นของตนก็ด้วยปัญญา จะมีบ้านมีช่องก็ด้วยปัญญา จะมีอาชีพการงานก็ด้วยปัญญาทั้งสิ้น ก็ด้วยปัญญาทั้งสิ้น แม้กระทั่งใครก็ตาม จะข้ามภพข้ามชาติได้ ข้ามวัฏสงสารนี้ได้ ก็ด้วยปัญญาเท่านั้น
ท่านเพิ่นพูดถูก บรรยายธรรมเนาะ
ฉะนั้นแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย กำลังห้าอย่างนี้เป็นของที่แต่ละคนมีต่างกัน
กำลังปัญญา ใต้
พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าจะต่างกันด้วยสิ่งใดก็ตาม ของเหล่านี้อยู่ที่บุญ อยู่ที่บุญที่เราสร้างมา
วัดสำเพ็งใต้
บุญนี้ต้องสร้างเองทั้งนั้นไม่มีใครสามารถสร้างให้เราได้
โอเค
ท่านเรียกว่ากำลัง
ຕອນນີ້ເຮົາກໍເດີນອອກມາຂ້າງນອກເນາະ ມາທາງປາກຂ້າງທາງຫຼັງ ທາງຕາເວັນອອກ ທາງປະຕູໂຂງພີ້.
มารอที่รถแล้วเนี่ย
ໂອ້ ບັນຍາກາດດີຂ້າງຫຼັງ ອາກາດດີ ທຳທ່າຄືຝົນຊິຕົກທຸກຄົນ. ໃສ່ເຂົາເຈົ້າໃສ່ສູດ ຈັກແມ່ນສູດຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູດຊົນເຜົ່າເຂົາເຈົ້າຈັ່ງໃດລະ. ໂອ້ ສູດອັນເຜົ່າເຂົາເຈົ້າແຕ່ລະອັນ. ເດີກັນເດີ ດຽວມາຮອດນີ້ເຮົາກໍຊິຂໍລົງໄລຟ໌ກ່ອນເນາະ ໄປພົບກັນໄລຟ໌ໜ້າ ມາເລາະຈົນສຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືປະຕູໂຂງ. ໂອເຄກັນເດີ ປະຕູວັດທາງຕາເວັນອອກ. ໂອເຄ ໂອເຄ ດຽວພົບກັນໃໝ່ໄລຟ໌ໜ້າ.